เปิดอู่ซ่อมรถขนาดเริ่มต้นใช้งบเท่าไหร่ไปดูกันครับ อันดับแรกครับ ค่าเช่าโรงมัดจำล่วงหน้า และแต่ที่นะ แต่ที่นี่คือ สามหมื่น บาทครับ อันดับที่สองครับหนีไม่พ้นครับคือคือโครงสร้างครับรวมเทพื้นครับ ที่นี่ใช้งบประมาณ สามแสน บาทครับ อันดับที่สามครับเครื่องมือทำหากินครับหัวใจของช่างเลยครับ คือปั๊มลมฮอยนะครับ หรือบล็อกลมต่างๆ นานานะครับ เพราะที่นี่นะครับรับซ่อม service ระบบทุกอย่างยกเว้นทำสีนะครับ ระบบเราเนี้ยไม่ต่ำกว่า สามแสน บาทครับ และสุดท้ายครับ อันดับที่ สี่ ครับ หนีไม่พ้นครับ คือสต็อกอะไหล่ครับ และ cash flow ครับ สต็อกอะไหล่อย่างเช่นอะไรบ้างครับ น้ำมันเครื่องกรองอากาศนะครับเบรกต่างๆนานาครับ ต้องมีพร้อมบริการให้ลูกค้าครับ สินค้าเหล่านี้รวม cash flow เนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทครับ ซึ่งที่ผมกล่าวเนี่ยอู่ไซส์เริ่มต้นนะครับ ซึ่งแต่ละที่อ่ะค่าเช่าก็ไม่เท่ากัน โครงสร้างก็ไม่เท่ากัน อันที่แค่เป็น guideline คร่าวๆนะครับผม เพราะฉะนั้นการจะเปิดอู่หนึ่งครั้งเนี่ยก็เตรียมงบกำต่ำนะไม่ต่ำกว่า สามสี่ แสนนะครับ ถ้าไปเจอที่ที่มีโครงสร้างอยู่แล้วไปเช่าก็จะประหยัดงบลงไปกว่านี้นะครับผม ถ้าอยากจะเปิดยังไงอยากปรึกษาก็ทักมาคุยกันได้นะ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ แต่ผมไม่ได้มาขายคอร์สอะไรนะ แค่ว่าทำให้คนรู้ครับ